แม่มดมาทำอะไรเดี๋ยว
สาบใครเนี่ย เดี๋ยวนะ
มันมาสาบไก่เรา
นะ
โอ้โห
แน่ๆเลย
ปิง
เฮ้ย
คือ
แม่มด
เอ้าเฮ้ย
ขำด้วยมันขำด้วยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อีแม่มด
จะ
แม่มดต้องการอะไร
มันดีไม่ดีครับ
มันมาให้พร
มันดีไม่ดี
มันน่าจะมาสาบไก่เราให้เป็นไก่สีดำต้องคำสาปด้วยไม่ต้องซื้อ
โอ้
อันนี้คือมองแง่
อันนี้ดีหรือแย่
ดีดีดี
ดี มองแง่ดีนะ
ดีใช่ไหม
ดีดีใช่ไหม
มันน่าจะเป็นอย่างนั้นไปดูกันเถอะ
มันไม่ได้มีแค่ไก่แต่มันมีกระต่ายด้วยมันมี
ถ้า
โอ้โ
ไก่ไม่
แก
ไดโนเสาร์ด้วย
ห
น่า
อาจจะเป็นหลายตัว
สาบอากิตูจะฆ่าเองไม่ว่าเองจะอยู่ที่ไหนก็ตามอีดอก
ตามหามันให้เจอนะแม่มดอะโซล่าโชคดี
ไม่ก็อาจจะแค่อาบแดดนะผิวเป็นสีดำ
ตูจะไปฝึกวิชาทัดกันดั้มและขี
อ๋อ
ใคร่ยังไม่กดวะ
แฮมสเตอร์ไปหาเอง
นั่นเดี๋ยวนะเดี๋ยวใครยังไม่กดวะ
กดแล้วเนี่ยหยุดรอยเนี่ย
หมดแล้วเหมือนกัน
วันที่สี่
คู่หรือเปล่าเนี่ย
นะแล้วอะไร
ไอ้แม่มด อ้าวไม่กดทักทายฉันหน่อยเหรอไม่จะสาบ
เออ
ทักทายเลย
ไก่ตัวไหน
ตามไก่เท่าไหร่ด้วยนะ
ดูดิดูดิ
โค
ก็ตายทุกคนไว้
ตรมีความแค้น
เออ
ใช่ไหม
ไปดูกัน
อาเก้ ยังอยู่ครบ32โอเค
โอ้โหตาสองด้วยนะ
แล้วมันดูไงเนี่ยอากิโบติ โอริโบติ
อย่างงั้น อ๋อนี่อ๋อมันสาบไข่ไม่ใช่
ไข่ดำว่ะไข่ดำแดง
ไข่ดำเข้ามา
ฮะ
มันสาบแค่ไข่หรือเปล่า
YA กัน YX ไม่ใช่เลย
มา
แล้วทำไง
ก็เอาไข่มาฟักไง
อ๋อหอปักเลย
เฮ้ยไหนไหนเออเก็บไว้นั่นแหละ5,000ที่ตอนแรกจะซื้อใช่ไหมล่ะ
5,000เลยนะ เอาราคาซื้อ
ที่ตอนแรกมันขายอะค่ะเออ
คุณกิฟ
แต่มันจริงราคามันไม่ได้ราคาเท่านี้นะ
คุณกิฟ
อืม
อย่างนี้ดิ
กองมันออกไข่ด้วย
ฮะ
เก็บเลยเก็บเลยสละ
โอ้โหฟองมาเลย
แล้วมันติดดาวทองด้วย
จะลอง มายองเนสไหม อุ้ยดาวทองอย่าพึ่งเลยดีกว่าไหม
ติดดาวทองด้วยเหรอ
น่าไปทำกับข้าวมากหิว
ใจเย็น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 
เริ่มหิวแล้ว
เอ้ยมีไข่
เริ่มหิวก็มา
ไก่ธรรมดาติดดาวม่วงด้วย
อ่ะไหนดูดาวม่วงนี่
จะใส่ในกล่องอะไรน่ะ
โอ้
ดาวม่วงเหรอ
ดาวม่วงคือดีกว่าทองอีกคุณนิว
อ๋อ
ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้
อ่ะ
น่าจะเก็บควรเก็บเอาไว้ตอนเทศกาลนั้นดีกว่า
เทศกาลอะไรเหรอโซละ
ก็ไอเทศกาลผลฤดูร้อนเนี่ยประกวดใช่ของดาวม่วงมันประกวดแล้วแบบดีนะ
ประกวดเหรอ
แล้วคุณพุ่งอีกแล้ว
อ๋ออย่างนี้ดิ
จดหมายแล้วจดหมายฤดูนี้เยอะมากเลย จะมีเทสให้โอเคให้มาขายต่อขอบคุณครับ
ดีดี
ให้มาขายขอบคุณครับ
โอ้ my god
โอ้ย
อะไรวะหมูวัว
โอ้โหวิ่งวิ่งอ่ะ
คน
อ่ะ
ไปตัดไม้ก่อนละ ตัดไม้ทุกวัน
เบื่อไหม
ไหนเอามาขาย
จนเป็นงานประจำแล้ว
ดีครูดีขยัน
ไม่เบื่อ เพราะนี่คือสิ่งมีชีวิตประจำวันที่เราต้องทำอยู่แล้ว มาสลงสลามได้หมดถ้าสดชื่นระวังลื่นถ้าสดจัด
รีบไปไหนอ่ะ
ลื่นไปไหนก็ได้ลื่นไหลหรือจะเป็นพ่อปลาไหล
อะ พ่อแพมให้ของขวัญมาเป็นเบียร์
อืม
เอ้าผมเข้าบ้าน ฮาร์รี่เจออีเวนต์เฉย เอ้ยเปิดขวดไม่ออกโว้ย
ยอดไปเลยครับ
ตัวสั่นใช่นะ
โอ
เดี๋ยวช่วยจ้ะจากข้างหลังก็ได้แต่เอ
้
สรุปแล้ว
โอ้ทันนี่เองและคุณสวัสดี
สุดเลยเหรอโซระ
เธอแข็งแรงหรือเปล่าใช่ไหม
ให้อะไรคุณพี่คนนั้นดีล่ะ
แรง เยี่ยมมาก งั้นเธอไม่ต้องปวดอีกชิ้นนะเนี่ยงั้นเธอเปิดให้เลยแล้วกันแอบ
เออ แล้วก็จะให้เบียร์
แอบแอบ
ไม่มั่นใจว่า
แอบ แอบ
สรุปชอบเบียร์จริงหรือเปล่าเนี่ยสิ
เปิดได้ไหม
ถ้าฉันจำไม่ผิดว่าก่อนตอนที่ฉันเล่น
เธอทำได้ ตองหรือเกินเนี่ย
เนี่ย
คุณครูปกติไม่
เล่นจีบ
หัวใจขึ้นเฉย
ค่อยจะเอาของที่ชอบสุดไปให้ไง
ขอบคุณจ้ะ
ใช่เหรอ ผมเคยเอาเบียร์ไปให้พ่อแซมแล้วแต่
ใช่
พ่อแซมเหมือนจะไม่โอเคนะ
เอ๊ะจริงเหรอ
อย่างงั้นก็อย่าดีกว่าเอาอย่างอื่นไป
อืม ตอนที่ผมจีบแซมอ่ะจำไม่ได้
การเล่นเปล่าจ๊ะ
จำได้ว่าข้าวว่าเห็นลางๆว่าเหมือนจะไม่ชอบนะเบียร์
อ่ะจีบ แต่ไม่ได้จีบพ่อสิ
เอ้ย
งั้นคุณดูลองยาลองกันนะ
เป็น
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมลองเอง
ครูเป็นคนลองยา
เอาอะไรไปให้เขาดีวะ
เดี๋ยวผมลองเองเดี๋ยวผมลองเอง
แต่โฟนดีกว่าดีสุดแล้วผมว่า
เดฟฟูดิลมันคือดอกอะไรฮะ
ง่ายๆดอก <laughs> ไม่จัน
ดอกไม้จันทร์เฉยเลย
สวัสดีใช่ปะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวนะเดฟฟูดิลใช่ไหมคุณนิวตัว DA ใช่ไหม
ไอ้ดอกเหลืองๆอ่ะไอ้ดอกเนี้ย
อ๋อดอกเหลือง
เมื่อกี้เด็ดมาได้พอดีเลย
นั่นแหละแล้วมันก็ใช้ได้แบบเนี้ยเยี่ยมมากเลยเห็นไหมดี
ทำไมถึงเป็นดอกไม้จันทร์มาเนี่ย
ไม่รู้
มันสวย
ก็คงเอาไว้ระทึกตัวเองว่าแก่แล้วเดี๋ยวก็ตาย
ลุงแกไปเป็นทหารอะไร
อือหือ
อีเวนต์อ๋อ อีเวนต์เอมิลี่
นั่นแหละตามนั้นแหละเกมนี้
ไอ้เรื่องละฟาร์มอ้า อ๋อฮะอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
ยินดีต้อนรับฉันมีอะไรมาโชว์อะไรเหรอ
เปิดเสื้อผ้าพัง
ไม่น่าจะใช่ น่าจะนกแก้วเห็นมันบินบิน เอ๊ะ เล่นดนตรี
เอ้า
เต้นรำโชว์เหรอ
เอออีเวนต์หวังว่าจะไม่หลุดนะ อีเว
เอลิออสสวัสดี
นต์
เอมิลี่มาเต้นรำให้ดูเนี่ยนะ
โอ้สวัสดีกิบริ เฮ้ยอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
เอ๊ะ
มาร้านขายไป
ไข่อ้อไข่แตก
อยู่ในไข่
ร้านยังไม่เปิดนะโอ้โถเอ้ย
หายแล้วในไข่แตกไข่ของคุณครูด้วยเพิ่งเด็ดมา
ไข่ของเราโอ้โห ชิบหายแล้วเศร้า
โอ้แล้วเสียงอะไรนะฮะ
เจ็ดไปจัดดุนเลย
ตายตาย
โอ้โห
เศร้าเลยเรียกเป็นเศร้า
มันไข่คุณครูนี่นะ
ใช่แหละ
โอ้ยเจ้าตัวมีแค่สองฟองเองเนี่ยทำแต่ฟองแล้วนี้เจ้าตัวพิการนะสิ
เออเป็นหมัน
ตอบว่า เออ
เข้าผิดร้านอีกแล้วแหละ
โอ้โห รู้สึกแบบ ทำไมเพลงมันเดี๋ยวได้สดใสขนาดนี้โอ้โห
อ่า
เดี๋ยวนั้นหน้าเอเลี่ยนคืออะไร
นี่ไงโป๊ก
background นี่มันคืออะไรมีกล้วยด้วยนะเดี๋ยวนะ
โป๊ก
โอ้โห background มันจะอลังการเหลือเกินเอมิลี่เหนื่อยไหมโอ้โหหอบนะ
โป๊ก โป๊ก
มัน Amazing มากเลยจะไม่
โป๊ก
อะไรวะ
เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
อืม
เหนื่อยไปพักก่อนไหม
นี่แล้วกัน โอ้แซมเขาตกใจที่หนูเข้ามาพอดีเลยค่ะเขาก็เลยทำไข่ของครูแตกค่ะขอโทษ
โซ โซล่า
เอ
ด้วยค่ะ
เข้าอีเวนต์ไหนเนี่ย
อ
เอมิลี่ครับ
โอ้บุ๋มขอโทษด้วยนะ
เข้ามา
นอกบ้านนะ
ครับ
ในบ้านเขาแล้วเจอ
ไม่เป็นไรละจ้ะ ครูใช้ไข่ฟองเดียวก็ได้
อ่า คนอื่นก็ไปมิติอื่นหมดแล้วนะผมหาไม่เจอ
นะ
โอเคอยู่
ไปไหนนะ
มาเลยก็กดแผนที่แล้วหาไม่เจอ มิติไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกันอะหายไปแผนที่
เออ
เอ๊ะ
อยู่ที่อยู่อีเวนต์ปะ
ที่อยู่อีเวนต์ไหนอะ
อ๋ออีเวนต์จบอีเวนต์แล้วค่ะ
อืม
อย่างนี้ดิ
เก็บ
ครอบครัวเขากำลังจะเดินจากบ้านพร้อมหน้าพร้อมตากันสามพ่อลูก
ดี ปีกปะเออ
เนี่ยโอเคเจอหมอเว้ย สวัสดีคุณนิวคุงสวัสดีจ้ะ โอเคจ้า หายใจเข้าลึกๆนะจ๊ะอึ๊บหายใจเข้าลึกๆหันกลับมาได้ไหมครับ
อืม
เอฟหลุดเข็นเราหันเองอีก <laughs> จอร์จตามตรงนั้นนะว่าคุณน่ะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้จะได้สุขภาพดีนะจ๊ะ
นั่นนี่
ให้ลดโซเดียมลดเกลือ ออกกำลังกายให้ด้วยการใช้แขนดีๆนะจ๊ะใช้แขน
อยากให้ลดเกลือง่ายๆต้นเลิกเปิดกาชา
โอ้
ไม่เปิดกระชาบ่อยลุง ต้องการตัว SR ลุงไม่ได้
ลงไม่ได้ต้องการตัว
<laughs>
SR ด้วย
หมอให้คุณนะจอร์จ ผมก็ทำหน้าที่ของผมเองแล้ว ไปโรงเรียนมา8 ปีแล้วเพื่อเรียนรู้เรื่องนี้ให้สุขภาพดีแข็งแรงเพื่อคุณนะจ๊ะ หันมอง
นั่น
โอ้ โทษทีนะแต่
โอเค
เมื่อก่อนมาที่นี่ระหว่างที่ตรวจร่างกายคนส่วนตัวนะจ๊ะเธอจ๋า อย่าเพิ่งไปสิฉันอยากถามนายมากเหมือนกันนะเผื่อนายจะได้คิดเห็นยังไงบ้างอ่ะ เอาล่ะ
มาคุณพ่อคุณพ่อผมจะเอาของมาให้
ก็ได้ โอเคตามหมอดีไหมหรือว่าแล้วแต่ตัวเอง อืตามหมอดีกว่าหมอคือเราเองขอบคุณนะและคุณคุง
อืม
<laughs> เหงื่อตกแป๊บ ก็ได้ตามก็ได้จ้ะ
อีเวนต์ของใครอ่ะเนี่ย
ของนิว
หมอ
โอ้ขอบใจมากนะ
คุงครับ
เป็นอะไรที่ special มาก
หมอไงหมอ
แล้วพ่อไปไหนไปเนี่ย
ก็อีเวนต์เดียวกันที่คุณกิ๊ฟถามไง
อ๋อ
นวดไหล่ <laughs> นวดไหล่ ดูแลสุขภาพให้กับคุณจอร์จ
เอ้า สวัสดีค่ะโรบิน
artifact อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
เราจะมาซื้อของโรบิน
ครุย
บา
เดินอีเวน
เก่าเหรอ
ครับ
ต์ไม่ทันแล้วอ่ะ
ทำไมของโรบินไปไหน
โอ้น่าจะปิดแล้วมั้งเนี่ย
ปิดร้านแล้ว
สวัสดีมาลุ
โรบินบ้าที่สุดเลย
อืม
ทำอะไรเนี่ยโรบิน อะไรอ่ะ
ตะเอ๋
ใครกดแล้วก็
มอง
คุณค่ะให้อะไรมาก็ไม่รู้ พี่ก็ไปอยู่
เออได้ของมาแล้ว
ช่วงนี้ ให้คนขวัญคนครบหมดทุกคนแล้วมั้งเนี่ย ไหนๆก็เข้ามาในบาร์ละ
สายเปย์
ขอเล่นสักหน่อยแล้วกัน
สายเปย์เลยนะโซล่า
จูนิโมคา และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่กลับเข้ามาแล้วเขาก็จะถามว่าคุณอยากจะนอนแล้วหรือ
อืม
ต้องอย่าเอียงอย่าเดินเลี้ยวขวาต้องเดินเลี้ยวซ้าย
ก็ตอบเข้าไปดิ ก็บอกไปโซล่าอยากนอนแล้ว
อยากจะกดนอนไปซะเหลือเกิน
นอนยาวๆเลย เดี๋ยวก็ได้นอนแล้วเพื่อน
เอา บักอยู่ในท่าถือเบ็ดตกปลาค้างอีกเอาเข้าไปหลายบักเหลือเกินนะวันนี้โอ้ยจูนิโมคาตัวก็ไม่ได้เล่น
โอ้โหสุดยอด
<laughs> ตัวต้องมาบักถือเบ็ดค้างอีก
ดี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 งามดีงาม
แล้วใครเบี่ยงเบ็ดเนี่ยได้ยินเสียงปุ๊บ
โยนได้แล้ว
อ่า
ครูสามารถมาช่วยเรารดน้ำได้
ไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ว่างทำธุรกิจพันล้านอยู่ นี่นี่
ทำไมคุณครูเป็นคลองแบบนี้
เดี๋ยวเราไปช่วยรอแป๊บหนึ่งเราลงเหมือง
ไม่น่าจะได้
ไม่ได้
อยู่
ทัน
artifact เยอะจังเลยนะเนี่ย
อะไรอะ
แดกแม่ง
ได้ของไปให้กันเทอร์เยอะเลย
โอ้โห เมื่อกี้ตอนคุณกิฟกินเนี่ยยืดตัว
ไม่มีอะไรพี่เขาตอนเราเต้นรำแล้วหัวบิดไปข้างหลัง
หา
โซล่าเคยเห็นอยู่ <laughs> โซล่า ใช่ไหมโซล่าโซล่าบอกว่าที่เห็นน่ะ
เคย น่ากลัวโคตร
<laughs> ในนี้ปะ
จะว่าไป เดือนนี้ก็เทศ
คิงอยู่ร้านหรือเปล่าเนี่ยลองไปหาคิงก่อนดิ
จะว่าไปเพิ่งนึกขึ้นได้นี่มันถึงเทศกาลเอ้ยเดือนนี้คือเทศกาลเต้นรำนี่นะลืมไป
ใช่
เต้นรำมันสิ้นเดือน
เอ๊ะ
สิ้นเดือนใช่ไหม
ท้ายเดือนอะ
คินอยู่ไหนคิน นายต้องอยู่ร้านนะคิน
มันชื่ออะไรนะ
ใคร
คินจริงๆเลยใช่ปะ
คลินใช่
คิงหรือคิง
คลิน
โอเค
ชื่อออกเสียงยากยาก
คอลอลิงสระอีนอนนหนูอะ
อืม
นั่นแหละยาก
คลิน
ตอมแล้วนะ บ้านในแมงวันนะ
โอเค ดีใจเลยนะได้ผ่าน quest เกือบเช้าแล้วไงทำมาส่ง quest เช้าดิบอกเลยว่าไม่ขาย
โอ้โหไม่ขายนี่นะ นอนดีกว่าโอ้โห monster เกิดเต็มเลยมาถึงบ้านนอนดีกว่าอย่างนี้ปาปิรัตเพื่อนเต็มเลยข้างนอกเนี่ย
สวัสดีป้าแพม
จริงอ่ะ